ค่ะวันนี้พามาเที่ยว วัดไผ่โรงวัว จัดงาน
อย่างนี้เธอเลยนะจ๊ะ เธอได้เลยเราร่วมนี้กันก่อนแต่ที่เธอเที่ยวเราก็อารมณ์ก็มีความอิ่มใจ เพื่อเชิญในการทำบุญ รับดอกไม้ทุกเทียนด้านนี้ได้เลยจ้ะ นะครับรับดอกไม้ทุกเทียนได้เลย แล้วแต่ทำบุญ บุญไม่ได้กำหนดราคาอยู่ที่ศรัทธาใจนะครับ ทำบุญเท่าไหร่อยู่ที่ตัวของท่าน เมื่อมีโอกาสมาแล้วนะครับ
ปิดทองเหรอ
ฮะ
ปิดทอง
แต่
เพิ่งไหนวะ จะมาทำบุญเปล่า
การเชื้อเชิญเลยจ้าเดินกันเป็นแถวๆทำบุญกันแล้วหรือยังนะจ๊ะ เมื่อท่านมีโอกาสมาแล้วก็แนะนำทุกคนเลยนะจ๊ะ เขาบอกว่าเจอบุญเจอพระเจอพระให้ยกมือไหว้ อายครูไม่รู้วิชาแม่ค้าไม่ได้ทานขนม อายโคศกอย่างผมบุญไม่ได้ก็นะจ๊ะไม่ต้องอาย วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวทั้งทีก็น้อมนำสิ่งดีๆพกพาติดตัวไปนะครับ ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาทุกท่าน เอาบุญนั้นเป็นสะพานแนวทางเป็นบันไดเดียวใจยุติธรรม เกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราคาที่ดิน มีนาดอนให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่าไม่ยางแต่เท่าจะได้ติดเขาเช่าเอาไว้กิน เราจะคิดว่าเรายังเป็นสาวเป็นหนุ่มนะครับ ทำบุญอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความศรัทธาของท่าน โฆษกเป็นผู้แนะนำเท่านั้นนะครับเพราะบุญไม่ได้อยู่ที่โฆษก บุญซื้อขายกันไม่ได้ อยากได้ต้องทำกันเอาเองนะครับมากน้อยอยู่ที่ท่านเพราะบุญไม่ได้จ่ายเองนะจ๊ะ เจอทุกสิ่งท่านมาจากจังหวัดอะไรกันเนี่ย จังหวัดตาก
ของกิน เดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปไหว้พระ เดินเล่นก่อน คนเยอะ ของกินเยอะของ
80 บาทด้วยนะ
บางท่านบอกมาจากนครปฐมมาจากภาคอีสานจังหวัดศรีสะเกษมาจากบุรีรัมย์ มากับคณะทัวร์มาไหว้พระ พระบรมสารีริกธาตุมาขอพร จะได้โชคดีในช่วงสายๆนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะเรียกว่าวันครอบครัว เอาเชิญจากบูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองที่กองอำนวยการด้านนี้ก่อน ก่อนที่จะ ปิดทองตั้งมีทองไปด้วย ส่วนธูปเทียนไม่ต้องจุดครับ เราเป็นคนที่ทันสมัยแล้ว เทคโนโลยีทันสมัยที่สุดคือไม่ต้องจุดธูปจุดเทียน ไม่ใช่อะไรหรอก โฆษกเขาหวังดี เขาบอกการจุดธูปจุดเทียนถ้าอากาศมันไม่เปิดอากาศมันถ่ายเทไม่ได้ พอเราไปดมควันธูปควันเทียนมากๆไปสะสมเชื้อมะเร็งโรคร้าย
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า